อ่ะโอเคครับก็ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมหยองเองในช่องโคตรหยอง X2 กับคลิปนี้แน่นอนทุกคนรอคอยนะกับคลิปแจกทุนนะผมก็ประกาศผลท้ายคลิปนี้นะครับใครเข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะผมใครดู คลิปนี้แล้วอยากจะร่วมกิจกรรมคงไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปก็คือผมสุ่มแล้ว นะครับโอเคมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะสุ่มอย่างเดียวเลยมันก็ยังไงอยู่ก็เลยอ่ะเล่นให้ท่านผู้ชมดูหน่อยละกันครับผมเติมมา200กับเกมสาวถ้ำนะครับ ก็ใครเข้ามารับชมแล้วฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับถ้าช่องนี้ถึง 10,000 ซับอีก เหมือนช่องหลักผมก็จะแจกอีกแจกน่าจะแจกหนักกว่าเดิมอีกนะครับก็มา เติมมา200นะท่านผู้ชมนะขอเบ็ดที่2บาทก่อนเนาะก็เล่นหวังบวกนะท่านผู้ชมนะก็หวังให้มันได้อยู่นะครับ ก็ไม่อยากจะเดินมาเปิดคลิปสุ่มแจกแล้วก็ไปเลยนะก็อย่างน้อยก็เล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหน่อยแล้วกันนะอย่าเพิ่งรีบไปดูท้ายคลิปแล้วกันอย่าเพิ่งใจร้อนไปเลยนะ <laughs> ผมแจก10รางวัลนะผมแจกจริงนะท่านผู้ชมนะย้ำว่าแจกจริงแจกจริงก็คือให้ไปเลยทุน110รางวัลนะครับ มีคนคอมเมนต์กว่าเกือบ200คอมเมนต์นะผมแต่ว่าแจกได้แค่10คนก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะตรงนี้นะผมแจกจริงนะผมโอนให้เลยนะผมจะเดินไปที่ตู้ฝากเงินใช่ปะหย่อนเงินลงไปกดเลขบัญชีท่านผู้ชมหย่อนเงินลงไป100บาทนะแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมเลยนะผมไปเช็คมาแล้วว่ามันไม่เสียค่าโอนถ้าฝากนะถ้าเป็นธนาคารที่เรา อันนี้จริงๆนะก็เตรียมธนาคารไว้รับตังค์กันด้วยแล้วกันนะ <laughs> นะใครที่ได้รางวัลนะครับ นะ ก็ <coughs> แต่สำหรับใครที่แบบไม่สะดวกให้ฝากก็เดี๋ยวผมฝากเข้าเว็บให้เลยก็ได้นะครับผมสามารถแจ้งกับทางเว็บเขาได้นะว่าเดี๋ยวผมโอนให้บัญชีนี้ให้ยุทธนี้แล้วก็ เติมให้ได้เลยนะผมก็ จริงๆสามารถถอนออกมาเลยได้เลยก็ตรงนั้นก็ได้แล้วไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกวิธีรับยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ ส่วนลิงก์ ในการติดต่อรับใครที่ได้รางวัลนะผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะผมก็เป็น LINE Official ผมทักเข้ามาได้เลยนะผมอาจจะยังไม่โอนให้วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมติดโควิดผมออกจากห้องได้ วันที่28นะครับวันที่28ผมหมออนุญาตให้ผมออกจากห้องได้นะกักตัวครบนะครับ ก็รอ28 29หรือ30นี่แหละผมจะออกไปโอนให้นะใครที่อยากโอนหรือว่าใครอยากได้ก่อนนะ รับเป็นเครดิตผมจะโอน เข้าเว็บให้ นะผมเดี๋ยวผมติดต่อกับทางแอดมินว่าเดี๋ยวผมฝากเข้ายุทธนี้ให้นะผมแต่มันจะเป็น เลขบัญชีผมนะเขาก็จะเติมให้นั่นแหละนะครับก็ตามนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะใครประสงค์ต้องการแบบไหนบอกได้นะครับ <coughs> โอ้ย คลิปนี้ก็เล่นพอเบาๆมือให้ท่านผู้ชมได้ดูกับทุน200นะก็ เบ็ด2บาทมันไม่มา ถ้ามันมาก็ดีแหละนะเผื่อแม่งแบบได้ทุนคืนอุตส่าห์แจกทุนท่านผู้ชม <laughs> นะ โอ้ เอาสวยอยากได้ free game สักรอบอ่ะอย่างน้อยๆถ้ามันไม่มาอยากดู free game ว่า free game เป็นยังไงเนาะ <coughs> เพิ่ม bet ได้ไหม194 บาทนะ ตอนนี้เราหมุนมา 3 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเพิ่ม bet ไหมท่านผู้ชมหรือว่าไปต่อ เพิ่ม bet เลยกัน เอา bet 3นะ นี่เป็นช่องสำรองผมนะครับ หลังจากนี้ก็จะมาลงช่องนี้ด้วยนะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นวันเว้นวันนะช่องนี้นะครับ ลงช่องหลัก 3 คลิป ช่องนี้คลิปหนึ่งนะ ก็จะเป็น 4 คลิปต่อวัน แต่ว่าช่องนี้อาจจะเป็นวันจันทร์แล้วก็เว้นวันอังคารไปลงวันพุธต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะผมไว้สำรองในกรณีที่แบบ เรา ช่องนั้นมีปัญหาหรือช่องนั้นต้องพักการลงเว็บก่อนแล้วมาลงคลิปช่องนี้ก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดนึง อาจจะมีไม่รู้ในอนาคตนะผมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องของผมทั้ง2ช่องนั่นแหละนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะ โอ้เหลือ130ละ <coughs> คลิปนี้ผมจะไปเร็วๆเลยนะ ถ้ามันขาดทุนผมก็ไม่เติมเข้าไปเพิ่มนะ เดี๋ยวผมไปเล่น ลงช่องหลักผมอีกต่อนะผมช่วงนี้ผมว่างอยู่วันนี้ผมว่างทั้งวันเลยนะครับ ฝากติดตามทั้ง2ช่องเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าจบเนี่ยถ้าขาดทุนหรือได้กำไรก็แล้วแต่ ถ้าผมถึง500ผมถอนเลย ผมหยุดแล้วผมถอนเลยเดี๋ยวผมสุ่มเลย แต่ถ้าผมหมดผมก็หมดเลยนะ เดี๋ยวผมหมดแล้วก็สุ่มเลยนะครับ โอ้ผมว่ามีแววที่จะหมดนะ มีแววที่จะหมดนะครับ <coughs> พี่เกมมาหน่อยเว้ย โอ้มาสุ่มแจกทั้งที แหม เล่นก็ไม่เข้านะผม โอ้โหแม่งไม่เข้าจริงนะเนี่ย ผมน่าจะไปเล่นเกมอื่นอ่ะ ไม่น่ามาเล่นสาวถ้ำเลยว่ะท่านผู้ชม เอาจริงนะ เสียดายว่ะ เสียดายตังค์เหมือนกันนะ200เนี่ย แจกท่านผู้ชมได้อีก2ท่านเลยนะ <laughs> ไม่แต่ผมเล่นผมก็หวังที่ผมจะได้นั่นแหละนะท่านผู้ชม เมื่อเช้าผมก็ได้มา 2,000 นะครับ ถือว่าเฟี้ยวเลยแหละ ดวงดีอยู่ เมื่อเช้าดวงดีอยู่นะครับ หมด เอ้ย ฟรีเกม โอ้โห มาในแบบ เสี้ยววิสุดท้าย 19 บาทสุดท้ายครับอ่ะ bet 3นะครับปีนี้ เอาสวยเปิดมาสวยมาก ต่อด้วยเคสวย ได้คิว โอ้ย ต่อเนื่องดีว่ะ เอาวายลง แต่ไม่มีตัวเชื่อมนะครับ โอ้โหน้ำเงินขาดช่องเดียว โอ้ <coughs> ผมว่าไม่เข้าแล้วแหละ <laughs> ผมว่าไม่เข้าแล้วแหละทั้งนี้ โอ้โห หน่วงด้วย หน่วงด้วย จบโอ้ free game ไป3 บาท ยังชอบได้18 บาทท่านผู้ชม เอ้า โอ้ น่าจะแบบ ไม่รอดแล้วแหละผมว่า นะครับถ้ามาอย่างนี้นะถ้า free game จ่ายอย่างนี้ไม่น่ารอดละ โอ้อุตส่าห์หวังแค่แบบจากถอนทัก400-500ก็พอนะครับ ไม่ถึงว่ะไปไม่รอดนะครับ โอ้15 บาทเอ้ย ทำไมไม่เข้าแผงใหญ่ๆอย่างนี้ใน free game วะมาเข้าทำไมตรงนี้วะ โอ้โหมีวายก็ไม่เข้านะครับ สาวถ้ำก็คือสาวถ้ำจริงๆนะผมได้มันตอนเช้าด้วยแหละมันก็เลยดูแบบน่าจะไม่ให้อ่ะ จะเอาต่อเนื่องเลยก็ไม่ไหวหรือเปล่า <laughs> เอาน่าจะหมดแล้วนะครับเรียบร้อย โอเค เอาเข้าเฉยอ่ะ โอเคหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มแจกกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะ <coughs> ผมโดยการสุ่มเนี่ยผมเอาลิงก์นะผม search พิมพ์ใน Google ได้เลยนะถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าผมใช้วิธีไหนผมพิมพ์ว่า ยูสุ่มคอมเมนต์ YouTube แค่นี้เลยนะผมแล้วก็เอาลิงก์ YouTube ผมเนี่ยที่มันมีคอมเมนต์เยอะๆคลิปที่มันมีคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ไปสุ่มนะครับก็ประมาณนี้นะก็มันจะเป็นการ random นะเพราะงั้นไม่มีการล็อกแน่นอนนะใครได้ก็ยินดีด้วยใครไม่ได้เอาไว้ลุ้นรอบหน้าแล้วกันนะผมอ่ะมาผมเตรียมไว้แล้วนะท่านผู้ชมนี่นะผมดูลิงก์ข้างบนเลยนะผมลิงก์ผมเตรียมไว้แล้ว ลิงก์ก็คือมันเป็นลิงก์คลิปผมนี่แหละนะ ผมก็เอามาสุ่มตรงนี้นะผมเป็นโปรแกรมนี้ใครอยากลองเอาไปสุ่มเล่นๆก็ search ใน Google เลยนะครับโอเคใครได้ยินดีด้วยนะผมใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ลุ้นรอบหน้านะครับ ก็ผมแจกได้แค่นี้จริงๆนะครับผม10รางวัลนี่ก็ 1,000 นะผมเงิน 1,000 มันเยอะนะสำหรับผมมันก็ยังเยอะอยู่นะผมด้วยเงินเดือนเราแค่ 12,000 แล้วแจกไป 1,000 เนี่ยดูดิหายไปแล้วนะโอเคมา พร้อมแล้วก็ <coughs> ไปเลยดีกว่า มาลุ้นไปพร้อมกันใครที่ได้ยินดีด้วยใครไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับอ่ะ นี่คอมเมนต์มันมีทั้งหมด193คอมเมนต์นะครับ มา ตอนผมสุ่มนะณเวลาที่ผมสุ่มนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครไปเมนเพิ่มหรือเปล่านะผมสุ่มนี่เที่ยงเลยนะครับบ่ายโมงนะครับ <coughs> พร้อมกัน10รางวัลนะท่านผู้ชมนะ10รางวัลนะอ่ะคนแรก ปริชัดนะผมนี่ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะไปเช็คคอมเมนต์ได้นะผมที่ผมกดมา1แล้วนะ คนที่2อุ้ยคนนี้เม้นผมบ่อยนะ เมนิไทม์บอลนะครับคนนี้เม้นผมบ่อยยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยคนที่2นะครับ นะยินดีด้วยนะครับ คนที่3ไป ใครจะละอุ้ย วรรณคดี วรรณคดีเหรอ ชื่อเหรอเนี่ย โอเคครับ ยินดีด้วยนะครับ คนที่3นะ คนที่4คนการนะผมหนู ผมจอผมมันเล็กว่ะ4ละ5ละเนวิน นะครับผมยินดีด้วยกับคนที่ได้นะผมใครจะสละสิทธิ์บอกนะครับ <laughs> จะให้คนอื่นบอกนะ คนที่6สุนิสานะครับ ติดตามตลอดจ้ามาครับขอบคุณครับผมยินดีด้วยนะครับคนที่7ครับ ไปต่อ มินาโมยะนะครับโมปายะนะ <laughs> อ่านถูกหรือเปล่า ยินดีด้วยนะครับคนที่7แล้วนะครับ <coughs> ในอีก3คนครับ ใครที่ได้อย่าลืมมาทักเข้ามานะครับ กันระยานะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับคนที่8นะยินดีด้วยนะครับได้ไป คนที่9ธนเดชนะผมไกยสิทธิ์นะ ก็ยินดีด้วยเหมือนกันครับผมยินดีกับรางวัลที่9นะผมก็ได้ไปรางวัลสุดท้าย เรียบร้อยนะครับผมตามนี้นะครับใครที่ได้อย่าลืมทักเข้ามาในไลน์นะผมไลน์ส่วนตัวผมทักเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งว่าต้องทำยังไงต้องยืนยันตัวยังไงนะผมโดยการยืนยันตัวเนี่ย ผมจะทุกคนมี Account YouTube ที่มาเม้นเนี่ยมันเป็นของทุกคนอยู่แล้วทุกคนสามารถยืนยันตัวได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับก็ทักเข้ามาที่ไลน์เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะผมก็ ทักเข้ามาเลยนะผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องทำยังไงนะเงินรางวัล100 บาทนะผม10รางวัล10ท่านที่ได้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะผมอ่ะใครที่ไม่ได้ก็ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะผมไว้ลุ้นรอบหน้าแล้วกันผมแจกได้จำนวนจำกัดนะผมก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องไว้เลยนะผมเผื่อแบบมีกิจกรรมมา ระหว่างนี้ก็ <coughs> จะมาแจ้งให้ทราบนะผมว่าจะแจกยังไงเผื่อผมแจ็คพอตแตกเยอะแตกเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆแล้วกันนะผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะผมขอบคุณมากๆเลยนะผมรับชมคลิปของผมให้สนุกนะครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะผมหวังว่าจะติดตามกันอย่างนี้ไปนานๆนานๆนะผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะผมยินดีกับคนที่โชคดีด้วยนะผมทั้ง10คนนะผมแล้วก็คนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมไว้ร่วมกิจกรรมโอกาสหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะผมเจอกันนะท่านผู้ชมนะเจอกันคลิปเย็นนะผมในช่องหลักก็อย่าลืมมาติดตามอย่าลืมมาดูกันนะผมใครที่ได้ ทักมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะว่าเฮ้ยได้นะคลิปใหม่นะไม่ต้องเอาคลิปนี้ก็ได้นะคลิปช่องหลักก็ได้นะผมโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วท่านผู้ชมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ ยินดีด้วยครับผม <laughs>